คุณผู้ชมคะอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์จะมีการประชุมระดับโลกว่าด้วยเสรีภาพสื่อนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือของรัฐบาลในระดับนานาประเทศถึง สามสิบเจ็ด ประเทศค่ะในไทยก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะโดยเฉพาะเสรีภาพในการทำงานของสื่อและกรณีที่สื่ออาจจะถูกคุกคามในการทำงานหรือไม่โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่มีสถานการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นวันนี้มีการจัดเสวนาเรื่องนี้ค่ะโดยสถานเอกอัครราชทูตแคนาดาและสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ค่ะขณะนี้สถานการณ์สิทธิเสรีภาพสื่อทั่วโลกกำลังถูกจับตา มีรายงานว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา นักข่าวแล้วก็ผู้ที่ทำงานด้านสื่อมากกว่า หนึ่งพัน คนถูกฆาตกรรม ขณะที่ เก้า ใน สิบ คดีก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย ประเทศแคนาดาแล้วก็บอตสวานาจับมือเตรียมจัดประชุมออนไลน์ระดับโลกว่าด้วยสิทธิเสรีภาพสื่อนะคะ ซึ่ง สามสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกขณะนี้ร่วมลงนามเพื่อแก้ปัญหาการคุกคามสิทธิเสรีภาพสื่อ ขณะที่ไทยแล้วก็ประเทศในอาเซียน ขณะนี้ยังไม่มีประเทศไหนร่วมลงนาม ซาร่าเทเลอร์ เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย มองว่าแม้สถานการณ์เสรีภาพสื่อของไทยยังไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับอีกหลายประเทศในอาเซียน ที่นักข่าวถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆาตกรรม แต่มองว่าวงเสวนาสถานการณ์เสรีภาพสื่อไทยจะช่วยให้เห็นภาพมากขึ้น ไบรอัน เดวิสัน เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย สะท้อนว่าข้อจำกัดเสรีภาพสื่อไทยที่กำลังเผชิญ คล้ายๆกับในหลายประเทศอาเซียน คือการควบคุมสื่อ การเซ็นเซอร์ตัวเอง การคุกคามทางออนไลน์ รวมไปถึงข้อจำกัดทางการเงินและการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี ท่ามกลางสถานการณ์การประท้วงของกลุ่มราษฎร ในช่วงแรกของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ถูกมองว่าเป็นการปิดกั้นการทำงานของสื่อในการรายงานสถานการณ์การประท้วง บรรณาธิการเดอะอีสานเรคคอร์ด มองสถานการณ์เสรีภาพสื่อไทยว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงแรกของรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การรายงานข่าวสถานการณ์ชุมนุมสามารถทำได้ แต่ยังพบว่าการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีข้อจำกัด
ตอนนั้นนะคะได้มีการสัมภาษณ์ทนายอานนท์แล้วก็สัมภาษณ์ไผ่ดาวดินหลังจากมีการปล่อยตัวในเรื่องประเด็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นคำถามที่ค่อนข้างแรงและค่อนข้างตรง ซึ่งคิดว่าในสื่อไทยเองก็ไม่น่าจะกล้าถามแบบนี้นะคะ หลังจากที่มีการทำ Facebook Live แล้วก็ออกอากาศไป ก็ได้รับเสียงตอบรับจากเพื่อนหลายคนว่ายังปลอดภัยดีอยู่ไหมมีตำรวจมาหาไหม หรือว่ามีการข่มขู่คุกคามไหม ซึ่งในวันนั้นน่ะในวันที่มีการสัมภาษณ์ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากนั้นมันก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่มาเยี่ยม แล้วก็ทั้งตำรวจทหารมาเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ คือ ในเชิงความรู้สึกในทีมงานก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย แล้วก็แต่ส่วนตัวเราเองเราก็บอกน้องว่าเราทำหน้าที่สื่อมวลชน เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้ทำให้มันเกิดความขัดแย้งหรือว่ากระทบใคร
ประธานกรรมการจริยธรรมวิชาชีพสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย มองว่าสถานการณ์เสรีภาพสื่อไทยดีขึ้นกว่าในอดีต ขณะนี้สื่อสามารถพูดถึงประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ ขณะเดียวกันตั้งคำถามถึงเส้นแบ่งระหว่างจริยธรรมและเสรีภาพสื่อ
แต่วันนี้ปัญหาที่อยากจะพูดมากกว่าก็คือ ไม่ใช่ปัญหาสื่อเลือกข้าง เพราะไม่กังวลเรื่องนี้เลย ไม่เชื่อเรื่องสื่อเป็นกลาง แล้วถ้าสื่อเนี่ยประกาศตนชัดว่าเขาเนี่ย สนับสนุนใคร เป็นเรื่องของผู้รับสารแล้วใช่ไหมครับ เพราะผู้รับสารรู้แล้วเป็นใคร แต่สื่อเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ชัดเจน แล้วก็เลือกที่จะรายงาน เลือกที่จะรายงานแล้วมันเกิดขึ้นแล้วในสถานการณ์การชุมนุม เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเท็จจริงอันเนี้ยมันถึงได้ถูก บิดเบือนไป ตรงนี้น่ากลัวมากกว่า
อานนท์ชวาลาวัลย์ หัวหน้าศูนย์ข้อมูลกฎหมายและคดีเสรีภาพ โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอลอ มองว่าการคุกคามเสรีภาพสื่อไทยผ่านข้อกฎหมายต่างๆ ยังเป็นประเด็นที่น่ากังวล ดัชนีเสรีภาพสื่อโลกประจำปี สองพันยี่สิบ โดยองค์การนักข่าวไร้พรมแดน ลดอันดับเสรีภาพสื่อไทยลงมา สี่ อันดับ รายงานดังกล่าว ระบุว่าการดำเนินคดีกับนักข่าว การใช้กฎหมายหมิ่นประมาทรวมไปถึงการอนุญาตให้บางประเทศเข้ามาจับกุมผู้ลี้ภัยในไทย เป็นเหตุผลให้ไทยถูกลดอันดับเสรีภาพสื่อ ขณะที่องค์การนักข่าวไร้พรมแดน มองอนาคตและความท้าทายของสื่อทั่วโลกนะคะ ว่าอาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ ข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจ การเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีที่ไม่ได้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพสื่อ รวมไปถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อสื่อ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่น่ากังวลสำหรับสื่อทั่วโลกค่ะ
ขอบคุณคุณชลันทรมากนะคะ